แนะนำพระเครื่องหลวงปู่หมุน สวัสดีครับผมกอบดาวเทียมจากช่อง KK Amulet นะครับวันนี้ต้องจัดได้ว่ามีโอกาสได้เช่าพระหลวงปู่หมุนทั้งพระบูชาเครื่องรางพระเครื่องนะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายและบางอย่างเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้นำมาทำคลิปด้วยวันนี้มีโอกาสนะครับเราจะมาแนะนำและอัปเดตราคากันเราไปดูกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาที่องค์แรกเลยนะครับเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับแบบนี้ก็สภาพพอสวยทั่วไปนะครับก็เช่ามาพร้อมทองก็ 30,000 กว่าบาทนะครับนี่ต่อมานะครับเป็นแบบพระผงดวงเศรษฐีฝังตะกรุดเงินคู่นะครับนี่แบบนี้ก็มีจำนวนการสร้างเพียง300องค์เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีตะกรุดทองคำเงินสร้าง100องค์นะครับแต่ลักษณะที่ผมได้เช่ามาแบบนี้นะครับก็ยังหลักแสนนะครับสวยๆนะครับสตาร์ทให้ 100,000 บาทถึง 140,000 บาทนะครับสำหรับดวงเศรษฐีตะกรุดเงินคู่ครับต่อมานะครับเป็นเม็ดแตงนะครับนี่เป็นเม็ดแตงเนื้อเงินเสาห้าบูชาครูนะครับจำนวนการสร้างเพียง 1,000 เม็ดนี่นะครับจำลักษณะให้แม่นนะครับ แบบนี้เนื้อเงินนะครับสวยๆสตาร์ทให้ 30,000 บาทถึง 50,000 บาทครับเม็ดแตงมาเลยนะครับแต่แบบนี้เนี่ยหายากกว่าเนื้อเงินเป็นเนื้อนวโลหะนะครับจำนวนการสร้างเพียง300 เม็ดหรือ300 องค์นะครับราคาเล่นหาก็จะแพงกว่าเนื้อเงินนะครับสำหรับพระเม็ดแตงเสาห้าบูชาครูหลวงปู่หมุนนะครับสวยๆสตาร์ทให้ที่ 50,000 บาทถึง 70,000 บาทครับต่อมาเป็นพระรูปหล่อรวยทันใจนะครับปี 43 นะครับออกวัดป่าหนองลมแบบนี้ก็จะมีการตอกโค้ดตอกเลขมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับแบบนี้ที่ได้เช่ามาเป็นพิมพ์เล็กแบบอบดินนะครับในลักษณะพิมพ์เล็กก็จะมีแบ่งออกเป็นไม่อบดินและอบดินนะครับนะเอาว่าจดจำแบบนี้นะครับพิมพ์เล็กราคาใกล้เคียงกันทั้งอบดินกับไม่อบดินนะครับตั้งแต่ 12,000 บาทถึง 20,000 บาทนะครับยังอยู่ที่พระรูปหล่อรวยทันใจเหมือนเดิมนะครับแต่แบบนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อนวะนะครับสำหรับเนื้อนวะจะสร้างแค่เพียงพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับมีการตอกโค้ดและหมายเลขเหมือนกันนะครับทุกเนื้อนะครับนะอย่างนี้นะครับก็สวยๆสตาร์ทให้ตั้งแต่ 50,000 บาทถึง 70,000 บาทนะครับสำหรับรูปหล่อนวะนะครับมาดูที่เครื่องรางกันบ้างนะครับเป็นลูกอมแก้วสารพัดนึกนะครับแบบนี้เป็นลูกใหญ่เท่าลูกมะนาวมาตรฐานนะครับสวยๆนะครับแท้ๆเนี่ยถ้าผมดูแท้สตาร์ทให้ตั้งแต่ 50,000 บาทถึง 150,000 บาทนะครับอยู่ที่สภาพความสวยอ่ะมาเข้าหมวดพระบูชากันบ้างนะครับนะองค์แรกแบบนี้ก็เป็นพระบูชาเสาห้าบูชาครูนะครับหน้าตัก3นิ้วนะครับจำนวนการสร้าง999 องค์นะครับก็จะมีการต่อโค้ดหมายเลขนะครับนี่ตามที่กำกับแล้วก็วงไว้ตรงนี้เลยนะครับสวยๆนะครับสตาร์ทให้ตั้งแต่ 12,000 บาทถึง 18,000 บาทนะครับยังอยู่ที่รุ่นเดิมนะครับแต่ว่าขนาดใหญ่กว่าเดิมเป็นพระบูชาเสาห้าบูชาครูนะครับแบบนี้หน้าตัก5นิ้วรุ่นนี้เนี่ยจะจัดสร้างทั้ง3นิ้ว5นิ้วและก็9นิ้วนะครับนะจำนวนการสร้าง5นิ้วเนี่ย999 องค์เช่นกันโค้ดหมายเลขลักษณะเดียวกันตอกตำแหน่งเดียวกันนะครับนี่ดูใต้ฐานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีการอุดสีผึ้งนะครับด้านในก็มีจีวรชนโลงนะครับเทปูน ก็จะมีรอยตะปูยึดแบบนี้นะครับเข้าใจง่ายดูง่ายนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยมีปลอมแล้วก็ของเก๊เลียนแบบหลากหลายฝีมือมากๆนะครับแท้ๆเนี่ยผมยินดีสตาร์ทให้ตั้งแต่ 25,000 บาทถึง 35,000 บาทนะครับข้ามมาเป็นพระบูชายืนบ้างนะครับนะเป็นพระบูชายืนจักรพรรดิตาธิราชนะครับเป็นแบบนี้เป็นเนื้อทองสำริดกระไหลเงินนะครับด้านใต้ฐานเนี่ยก็จะมีการฝังเหรียญพระพรหมสีหน้านะครับเป็นรุ่นพิธีจักรพรรดินะก็ฝังพระตรงตามรุ่นเลยนะครับเป็นเหรียญพรหมสีหน้านี่แบบนี้นะครับเป็นหลวงปู่ยืนธุดงค์สวยๆนะครับสตาร์ให้ตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 30,000 บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ และมาที่องค์สุดท้ายนะครับนี่ insert เข้าไปเลยครับเป็นพระบูชายืนรวยทันใจนะครับสูง 12 นิ้วนะครับจำนวนการสร้าง 399 องค์นะครับแบบนี้จะมีทั้งแบบเขียนว่ารุ่นพิเศษและไม่พิเศษนะครับตามรูปนี้เลยเห็นไหมครับแบบที่ไม่เขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับจะมีราคาที่แพงกว่าประมาณ 10-20% นะครับสวยๆนะครับสำหรับรุ่นที่ไม่มีเขียนพิเศษนะครับผมสตาร์ทให้ตั้งแต่ 50,000 บาทถึง 70,000 บาทนะครับส่วนรุ่นพิเศษนะครับนะสตาร์ทให้ตั้งแต่ 40,000 บาทถึง 55,000 บาทนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับอยากจะเช่าให้เช่าปรึกษานะครับหรือทุกรูปแบบครบวงจรเนี่ยสามารถ add ไลน์มาที่ @KOB 13 ตัวนะครับหรือทุกช่องทางเลยนะครับที่นี่ปรากฏค้างไว้ตรงนี้เลย 24 ชั่วโมงมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับคิดถึงผมกอบดาวเทียม KK Amulet นะครับวันนี้ลาไปก่อนจุ๊บจวบสวัสดีครับ